ครับสำหรับคนไข้เดี๋ยวนี้กระแสฉีดฟิลเลอร์ริมฝีปากนะครับมา แรงมากนะครับฉีดฟิลเลอร์ปากกระจับเนี่ยมาแรงมากนะครับหมอก็เตือนหลายรอบแล้วนะครับถ้าจะฉีดฟิลเลอร์จริงๆหมอขอให้หนึ่งฉีดฟิลเลอร์มาตรฐานราคาสูงหน่อยนะครับเป็นฟิลเลอร์ที่ออกแบบมาสำหรับฉีดเนื้อปากโดยเฉพาะไม่ใช่ไปเอาฉีดแก้มฉีดคางมาฉีดปากนะครับการใช้เนื้อฟิลเลอร์ฉีดแก้มฉีดคางมาฉีดปากมันมีข้อดีอยู่ก็คือหนึ่งมันขึ้นรูปได้ง่ายกระจับชัดนะครับอยู่ได้ทนนะครับแต่ข้อเสียคือนานๆไปมันกลายเป็นก้อนบางคนเหมือนรู้สึกมีอมยางลบนะครับบางคนนานๆไปกลายเป็นซิสผิดรูปนะครับแต่อย่างเคสรายนี้เนี่ยแม้จะใช้ฟิลเลอร์ดีฟิลเลอร์ฉีดปากแต่ฉีดไปหลายๆรอบหลายๆรอบฉีดมา สองถึงสาม ปีนะครับการฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จะมีเข้าไปในร่างกายเราบางส่วนเป็นฟิลเลอร์แท้เนี่ยมันก็จะสลายแหละแต่บางส่วนมันยังคงเหลือนะครับทีนี้เนี่ยครับเวลาเราฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ยร่างกายเราก็จะมีกลุ่มสารต่างๆออกมาอย่างเช่นพวก fibroblast profibroblast อะไรต่างๆเข้ามานะครับมีการสร้างคอลลาเจน type หนึ่ง type สามมีการสร้าง wall of capsule มาหุ้มฟิลเลอร์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์บางส่วนครับตกค้างแล้วก็บางส่วนก็เป็นเนื้อเราที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเป็นกลุ่มคอลลาเจนที่เข้ามาในบริเวณที่เราฉีดนะครับเพราะฉะนั้นฉีดนานๆไปแล้วถามว่าเนื้อปากมีโอกาสโตผิดรูปได้ไหมมีนะครับปากก็จะค่อยๆหนาแล้วก็กระจกกระจับก็จะไม่ค่อยคมก็จะป้านออกป้านออกนะครับบางคนไม่ใช่เทคนิคฉีดเฉลี่ยฉีดเฉพาะจุดอย่างเช่นฉีดตรงกลางนะครับเพื่อให้กระจับเยอะๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นตุ่มเหมือนมดกัดเหมือนแมลงกัดเนื้อตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ตึงๆด้านข้างก็จะเป็นเนื้อเหี่ยวๆนะครับเทคนิคฉีดอัดเนี่ยหมอไม่แนะนำถ้าจะฉีดจริงๆให้ฉีดเฉลี่ยนะครับอันนี้มาดูตัวเคสนี้เลยครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากที่หมอเตือนประจำเลยนะครับคนไข้ฉีดตอนแรกๆก็ได้กระจับที่คมดีแต่ฉีดไปหลายๆรอบหลายๆรอบอันนี้ฟิลเลอร์แท้นะครับกลายเป็นทรงปากแบบนี้เนื้อปากหนาขึ้นหนากว่าปากบนนะครับซะอีกนะครับแล้วก็บริเวณนี้ตึงๆนะครับแต่คนไข้รายนี้โชคดีที่ลักษณะไม่ได้ตึงแค่ตรงกลางนะครับบริเวณด้านข้างก็ค่อนข้างที่จะเฉลี่ยความตึงได้ดีนะครับบางเคสที่มาแก้กับหมอคือตึงแค่ตรงกลางตรงกลางด้านข้างเนี่ยเหี่ยวหมดเลยอันนี้ก็จะแปลกตามากนะครับแต่เคสนี้เองก็ยังแปลกตานะครับเพราะว่าฉีดไปแล้วเนี่ยเนื้อปากหนาหนาหนาขึ้นแล้วก็กระจับค่อนข้างป้านป้านป้านออกแล้วก็สุดท้ายหนากว่าปากล่างแล้วก็ขี่ปากล่างไปเลยนะครับกลายเป็นปากผิดปกตินะครับอันนี้หลังผ่าตัดอันนี้หมอใช้การผ่าตัดแก้สองรอบนะรอบแรกหมอเลาะสารก่อนนะครับนะฮะรอบสองหมอมาเก็บรูปทรงของปากบนนะครับก็ได้ทรงปากที่สวยงามนะครับ <coughs> ก็ได้ทรงปากที่สวยงามนะครับตอนนี้คนไข้ก็หายดีแล้วนะครับก็ครบหนึ่งปีแล้วนะครับส่งรูปมา follow up กับหมอก็ยังดีอยู่นะครับยังสวยนะครับกระจับไม่ได้หดอะไรนะครับแล้วก็ไม่โตเพิ่มขึ้นนะครับข้อดีของการใช้ฟิลเลอร์ แต่ข้อดีของการใช้ฟิลเลอร์แท้ฉีดเนี่ยก็ยังมีมีดีอยู่บ้างนะครับ ก็คือต่อให้ตกค้างอย่างที่หมอพูด ต่อให้มีสารต่างๆเข้ามาอย่างที่หมอพูด ต่อให้โตขึ้นจริง แต่มันไม่โตจนผิดรูปเหมือนกลุ่มซิลิโคนเหลว ซิลิโคนเหลวเนี่ยก็จะโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แต่กลุ่มเหล่านี้ก็จะมี limit ในการโตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี แต่ข้อเสียอีกอย่างก็คือกลุ่มที่เคยฉีดมาแล้วเนี่ยครับเอ่อเวลาเราผ่าตัดแก้ไขโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นตึงรั้งเกิดไตแข็งเนี่ยครับก็จะมีมากกว่าเคสทั่วไป เคสทั่วไปจะมีประมาณได้มีได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกลุ่มฟิลเลอร์แท้เนี่ยอาจจะเพิ่มมาเป็น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มสารไบโอคอลลาเจนก็อาจจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกลุ่มซิลิโคนเหลวเนี่ยโอกาสผังผืดเนี่ยก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นหลังการผ่าตัด หนึ่ง ผ่าตัดด้วยเทคนิคที่ถูกต้องก่อน สอง หลังการผ่าตัดดูแลแผลให้ดี สาม ต้องส่งรูปติดตามผลการผ่าตัด ในระยะ สอง เดือนแรกเนี่ยโดยใกล้ชิดนะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยจะต้องเข้ามาทำการแก้ไขมาวางแผนการรักษากับหมอนะครับ